สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์มาอัปเดตจากทางค่ายยักษ์เขียว Kawasaki ซึ่งพวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่แบบ All New เป็นครั้งแรกในโลกด้วยกันมากถึง 6 รุ่นเลยทีเดียว ซึ่งกำหนดการนั้นจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนหน้านี้ โดยจะว่าไปเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้าเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิด -19 นะครับ ก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกนั่นก็คือ Intermot 2020 แล้วก็ EICMA 2020 นั่นเอง ดังนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรครับ ที่เราจะเห็นทางค่าย Kawasaki เนี่ยจะเตรียมเปิดตัวรถใหม่ออกมาด้วยกันถึง 6 รุ่นเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้นำคลิป teaser การเปิดตัวรถทั้ง 6 โมเดลนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้ว หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ เอาละแล้วประเด็นต่อมาเลยก็คือทั้ง 6 โมเดลเนี่ยมันจะมีรถอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆรับชมไปด้วยพร้อมๆกันเลย เริ่มมาจากรถทางด้านซ้ายมือก่อน ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้เลยครับว่ารถคันนี้จะใช้ล้อแบบซี่ลวด รัดด้วยยาง Dual Purpose และนั่นครับก็จะเป็นรถในสไตล์ Enduro อย่างแน่นอนคำถามคือมันจะเป็นรถรุ่นอะไร ทางเรามองว่าจะต้องเป็นรถในตระกูล KLX แต่ทว่าในปัจจุบันเนี่ย KLX 230 ก็เพิ่งทำตลาดได้ไม่นานประมาณ 1 ปีเท่านั้น ผมมองว่า KLX รุ่นต่อไปเนี่ยครับน่าจะเป็นรหัส 250 เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยรถ Enduro ในพิกัด 250 เนี่ยครับก็จะมีเพียง Honda CRF 250 ที่เป็นเจ้าตลาดแต่เพียงรายเดียว ดังนั้นครับ Kawasaki อาจจะอยากจะมาแย่งชิงส่วนแบ่งนี้คืนกลับมาก็ได้ นั่นจึงอาจจะมีการปรับโฉม All New KLX 250 ที่เป็นเครื่องยนต์แบบหม้อน้ำมาทำตลาดในกลุ่มนี้อีกหนึ่งครั้ง และคันที่ 2 ถัดมาจาก KLX 250 ที่เราวิเคราะห์กันไปครับ ก็จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยใช้ล้อซี่ลวดเหมือนกัน แต่ทว่ายางนั้นมันรัดด้วยยางแบบ on road และรถรุ่นเดียวที่ผมมองว่าใช้ล้อแบบนี้แล้วก็รัดยางแบบนี้ครับ ก็จะเป็นรถในกลุ่มตระกูลของ d-tracker ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงทราบกันดีครับว่า KLX 250 แล้วก็ d-tracker 250 เนี่ยไม่ได้ปรับโฉมมาเป็นเวลาร่วม 10 ปีแล้ว และรถ 2 โมเดลนี้ครับก็ถือว่าเป็นรถคู่แฝดกันนั่นเอง ดังนั้นเราก็คงไม่แปลกใจอะไรที่จะเห็นรถในโฉม Enduro ออกมาแล้ว ก็ต้องมีโฉม motard ออกมาด้วยเช่นเดียวกัน เอาละครับ ผมขอข้ามฝั่งมาทางด้านขวามือกันต่อเลย ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมาทีเดียว 2 คันเลยครับ ในวิดีโอ teaser เนี่ยเขาได้ระบุว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถในสายสนามอย่างตระกูล Ninja ZX แน่นอน ดังนั้นครับผมคาดว่าจะเป็นรถคันอื่นไปไม่ได้นอกจาก Kawasaki ZX-10R แล้วก็ ZX-10RR ครับ รถซูเปอร์ไบค์เรือธงของทางค่าย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวออกมาตั้งแต่ปีก่อนว่าพวกเขาได้พัฒนารถรุ่นนี้ออกมาเพื่อจะมาสู้ในเวที World Superbike แต่ทว่าด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบครับ ในงาน EICMA 2019 เราก็ไม่เห็นการเผยโฉมรถ All New ZX-10R ออกมา ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ปีนี้พวกเขาจะต้องปรับโฉมแล้วเพื่อทำให้การแข่งขันใน World SBK เนี่ยทำผลงานได้อย่างดียิ่งขึ้นต่อไป คันต่อมาครับขยับมาทางด้านซ้ายอีกนิดนึงจากทางด้านขวาสุด เราจะเห็นได้ว่ารถคันนี้มีมิติที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งใกล้เคียงกับรถซูเปอร์ไบค์เลย แต่ถ้าสังเกตดีๆ เราจะไม่เห็นว่ามันมี fairing ทางอกล่าง นอกจากนี้เราก็จะเห็นได้จาก teaser อีกครับว่า เขาจะมีธีมในการเปิดตัวเนี่ยเป็นลักษณะของสนามแข่งเช่นกัน แต่ทว่ามันไม่ใช่สนามแข่งในรูปแบบของ circuit ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นสนาม The Green Hell หรือว่า Nürburgring Nordschleife ซึ่งทางค่ายอาจจะเป็นการสื่ออย่างเป็นนัยๆว่าไม่ได้เน้นไปที่สายสนามจ๋า แล้วรถคันนี้เนี่ยทางผมครับก็วิเคราะห์ว่ามันอาจจะเป็นเจ้าแรดพันตัวใหม่ หรือ Z1000 นั่นเอง ปิดท้ายกันที่รถคันสุดท้ายที่อยู่ตรงกลางครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นรถที่ใช้ล้อซี่ลวด ซึ่งคลิป teaser เนี่ยก็จะเผยให้เห็นครับว่ารถคันนี้สามารถลุยป่า ลุยทางฝุ่นมาต่อทางดำบนถนน และยังขี่ลุยน้ำและขึ้นเขาได้อีก เรียกได้ว่ามันต้องเป็นรถ adventure ที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทางจริงๆ และนั่นคงไม่ใช่รถในกลุ่มของ KLX ที่เน้นหนักไปทาง Enduro เป็นแน่ ขณะที่รถที่ดูแล้วเหมือนจะใกล้เคียงกับโจทย์นี้นั่นก็คือ Versys X 300 เพราะว่าเป็นรถตระกูล Adventure Versys คันเดียวที่ใช้ล้อซี่ลวด แต่ทว่าผมกลับคิดว่ามันไม่น่าใช่ครับ เพราะอะไร เพราะว่า Versys X 300 เนี่ยเพิ่งจะถูกเผยโฉมปี 2021 ออกมา หรือที่เราเรียกกันว่าปรับสี Color Change นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย choice เนี่ยจะเหลืออยู่เพียงคันเดียว นั่นก็คือตัว klr650 ซึ่งเป็นรถ mid-size สายลุยและไปได้ทุกที่ขนานแท้ เอาเป็นว่าที่ผมวิเคราะห์มาทั้งหมด 6 โมเดลนี้ จะถูกต้องสักกี่โมเดลนะครับ เราต้องมารอรับชมไปพร้อมๆกันเลยในช่วงปลายเดือนหน้า ยังไงผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันด้วยครับ ทั้งในส่วนของ facebook.com/motorival ฝากกดไลค์กด See First เอาไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ขอฝากเพื่อนๆครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราเช่นเดียวกัน วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ